เมื่อครั้งที่เราได้ทำดีให้ใครสักอย่าง อย่าเพิ่งทำหาว่าสิ่งนั้นจะกลับคืนมาเมื่อไหร่ บางทีสิ่งที่ย้อนกลับมาอาจไม่เหมือนสิ่งที่เราเคยให้ แต่มันอาจมาในรูปแบบอื่นที่เติมหัวใจเราได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำจำไว้นะครับ การทำดีไม่เคยสูญเปล่าแน่นอน การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 ธันวาคม พศ 2568 สัปดาห์นี้ของชาวพิจิก เป็นสัปดาห์ที่ทรงพลังอย่างมาก เป็นช่วงที่คุณจะตัดสินใจสำคัญบางอย่าง เปลี่ยนแปลงบางเรื่องแบบจริงจัง และท้ายที่สุด คุณจะได้กลับมายืนในจุดที่หัวใจสงบลงอย่างสวยงาม ไพ่บอกว่าพลังของสัปดาห์นี้เริ่มจากการลุกขึ้นยืนด้วยพลังของตัวเอง ผ่านการจบสิ่งที่ไม่ควรอยู่แล้ว และจบลงที่การฟื้นหัวใจด้วยความรักและความเข้าใจ ไพ่ใบแรกคือราชาไม้เท้า ไพ่แห่งความมั่นใจ ความเป็นผู้นำ และพลังที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้อง ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะมีความเด็ดขาดขึ้นอย่างชัดเจน คุณอาจลุกขึ้นตัดสินใจบางอย่างที่ค้างคามานาน หรือได้รับอำนาจในการจัดการเรื่องสำคัญด้วยตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองจะกลับมา และคุณจะรู้ว่าคุณต้องเดินไปทางไหนต่อ แม้สถานการณ์รอบตัวจะยังเรียบง่าย แต่ภายในใจคุณจะเริ่มชัดมากขึ้นครับ ต่อมาคือไพ่ Death ไพ่แห่งการจบ การเปลี่ยนผ่าน และการเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องน่ากลัว แต่หมายถึงการปิดประตูเก่า เพื่อเปิดประตูใหม่ คุณอาจยุติความสัมพันธ์บางแบบ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนงาน หรือปล่อยสิ่งที่ฉุดรั้งคุณมานาน ไพ่ Death ทำงานเหมือนคนจัดบ้าน ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ เพื่อให้พื้นที่ใหม่ถูกเติมด้วยสิ่งที่มีคุณค่า และเหมาะสมกับชีวิตคุณมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ สัปดาห์นี้ของพิจิกจึงเป็นช่วงสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเชิงลึก และไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถ้วย ไพ่แห่งความอ่อนโยน ความเข้าใจ การเยียวยา และความสงบภายใน ไพ่ใบนี้คือพลังงานที่มาปิดท้ายอย่างงดงามที่สุด บอกว่าหัวใจของคุณจะได้รับการฟื้นฟู ไม่ว่าจะผ่านความเครียดหรือความเจ็บอะไรมาก่อนหน้านี้ คุณจะรู้สึกว่าน้ำหนักในใจเบาลง ความกังวลลดลง และคุณจะมองตัวเองด้วยความรักมากขึ้นครับ บางคนอาจได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ตัว คนรัก หรือได้รับคำพูดที่ช่วยเยียวยาใจอย่างลึกซึ้ง เมื่อรวมพลังของราชาไม้เท้า เดท และราชินีถ้วยไพ่กำลังบอกว่า นี่คือสัปดาห์ที่พิจิกจะเปลี่ยนผ่านอย่างสง่างาม คุณจะลุกขึ้นยืนในความมั่นใจของตัวเอง ตัดสินใจจบสิ่งที่หมดอายุแล้ว และจากนั้นหัวใจคุณจะถูกฟื้นขึ้นมาใหม่ด้วยพลังงานที่อ่อนโยนลงมากกว่าเดิมมากครับ ทุกอย่างที่ดูเหมือนหมัก จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสบายใจและความมั่นคงทางอารมณ์ที่ชัดเจนขึ้น ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการดูดวงแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาเสมอ แล้วพบกันครับ